วันนี้ฉันจะใส่ชุดไหนดีเนี่ยจะต้องรีบเข้าไปในบริษัทแล้ว
ไปบริษัทก็ต้องแต่งตัวให้สวยๆหน่อยดิพี่ฝน
แต่งตัวสวยๆอย่างนั้นเหรอพวกปีก
ดูนี่ดูนี่ดูฉันยังแต่งตัวหล่อเลยเห็นเปล่า
ไหนอ่ะ
นี่ <laughs>
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไปเอาแว่นตามาจากไหนน่ะ
เป็นไงแว่นตาเหล่ท่อหล่อเท่มากๆเลยเห็นเปล่า
โอ้โหวันนี้นายหล่อมากๆเลยเพราะฉะนั้นฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวฉันจะแต่งชุดนี้ดีกว่า
อ้าวสรุปแล้วชุดนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่งชุดนี้ก็แล้วกันว่าแต่แว่นตาของนายนี่คุ้นๆชะมัดเลยนะ
มันอยู่ในตู้ชั้นบนฉันก็เลยหยิบมาใช้ละ
เดี๋ยวก่อนนี่แว่นตาของฉันนี่นะ
ไม่ต้องใส่หรอกนะเป็นเจ้าของบริษัทนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นบอดี้การ์ดไง
อ๋อนายเป็นบอดี้การ์ดอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงบอดี้การ์ดแมวเหมียวเดี๋ยวเอาไปทำเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นนะวันนี้ฉันมีบอดี้การ์ดแมวเหมียวเรียบร้อยแล้วงั้นฉันตัดสินใจใหม่
ตัดสินใจอะไรอ่ะ
ฉันจะไม่ขับรถเองแล้ว
แล้วใส่หมวกฟางไปทำไม
เอาก็วันนี้สวย
อ๋อวันนี้จะสวยหนึ่งวัน
ใช่เดี๋ยวรอรถมารับแถวนี้ก็แล้วกัน
ไปแล้วรถไหนจะมารับเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จะมีรถมารับจริงๆเหรอ
ใช่จะมีรถมารับจริงๆแต่ว่าแต่ เขาหายไปไหนของเขาน่ะ
ว่าแต่อะไรอ่ะ ใครหายไปไหนอ่ะ
ก็คนที่เขาจะมารับเราไง
งั้นก็ให้พี่เอกไปส่งก็ได้
ไม่ใช่ก็พี่เอกนั่นแหละจะมารับเรา
พร้อมแล้วหรือยังโบบู วันนี้จะต้องขับรถไปรับพี่ฝนเพื่อเข้าไปที่บริษัทนะ บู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  น่าจะได้เวลาแล้วล่ะนะเนี่ยโอ้ระวังด้วยครับ มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห กว่าจะมาได้นี่ยืนรออยู่5 ชั่วโมงแล้ว
5 ชั่วโมงเลยพุกปิ๊กโทรไปบอกว่ายืนรอมา5 นาที
<laughs> แล้วปุ๊กปิ๊กไปบอกเขาทำไมอ่ะ
อ้าวก็ฉันโทรไปถามไงว่าพี่เอกถึงไหนแล้ว
เป็นไงมั่งอ่ะโอ้โหนี่ไปเปลี่ยนสีรถมาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนเปลี่ยนสีรถมาสักหน่อยเพราะว่าพี่ฝนไม่ชอบสีดำนี่นะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะได้ข่าวมาว่าลูกน้องของพี่ฝนเนี่ยตอนนี้รู้สึกจะมีปัญหานิดหน่อย
มีปัญหาอะไรกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันโทรศัพท์มาบอกว่าให้รีบเข้าไปที่บริษัทแล้วก็จะรู้เองนะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็จับไว้แน่นๆเดี๋ยวพี่เอกจะขับไปอย่างรวดเร็ว
นี่เลยพี่ฝนคาดเข็มขัดเรียบร้อยแล้ว
ไฟเขียวไปได้
นี่ไง มาถึงบริษัทของพวกเราแล้วล่ะ
เหมือนบริษัทจะเปลี่ยนไปเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่กลายเป็นสระว่ายน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เอ้าก็เป็นสาวว่ายน้ำตั้งแต่ตอนแรกแล้วไง
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าวันนี้จะเป็นบอดี้การ์ดด้วยคนหนึ่ง
โอ้โห ดูสิโบก็ใส่แว่นตามาด้วยแต่จะว่าไปบริษัทก็ปกติดีนี่นา
ต้องลองเข้าไปดูข้างในอะนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วสองคนนั้นลงไปเล่นน้ำเฉยเลย
อ้าวนั่นเขาลงไปเล่นน้ำทำไมกันนะ
ดูท่าทางอากาศน่าจะร้อน
งั้นเราเข้าไปข้างในบริษัทเถอะ
มาเร็วเข้า
ว่าแต่ว่า
ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรอ่ะ
นั่นเขาวิ่งชน กำแพงสระอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนอ้าวนายสองคนนี่ทำอะไรอยู่
ผมกำลังจะเดินไปนะครับแต่เจ้าสระนี่มันขวางทาง
เอาหัวหน้าครับนี่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเนี่ย
เข้ามาเมื่อกี้กันนี่เองนะครับ
หัวหน้าก็มาประธานบริษัทของเราก็มาวันนี้มากันสองคนเลยมีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอครับ
อ้าวก็โทรไปบอกพี่ฝนไม่ใช่เหรอครับว่าในบริษัทตอนนี้กำลังเกิดปัญหา
ใช่จริงๆด้วยแบบนี้เราจะต้องเข้าไปด้านในแล้วล่ะครับเพราะว่ารองหัวหน้าเขารออยู่
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าพี่ฝน
ว่าแต่บริษัทก็ปกติดีแล้วทำไมพวกนายถึงโทรไปหาฉันน่ะ
คือว่ามีเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นกับบริษัทเราครับรีบเข้าไปข้างในดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนมีเรื่องราวใหญ่โตแค่ไหนนะพวกนาย
มันใหญ่โตมากๆครับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องปากท้องของพวกเราด้วยครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
มันเกิดขึ้นหลายอย่างครับรีบเข้าไปข้างในเร็วครับ
ประธานบริษัทมาแล้ว
มาแล้วเหรอครับ
ประธานบริษัทครับคือว่าตอนนี้พวกเรานะครับแย่มากเลยครับ
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้ผมเนี่ยครับเงินไม่พอจะจ่ายค่าห้องแล้วครับ
ใช่แล้วล่ะครับทำยังไงดีครับตอนนี้
มากันเยอะเกินไปหน่อยอะเนี่ย
ตกลงนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
รองหัวหน้าห้องบอกมาว่าไม่ใช่รองหัวหน้าห้อง
เดี๋ยวก่อนรองหัวหน้าห้องที่ไหนรองหัวหน้าเขาบอกมาว่าในบริษัทของเราไม่มีเงินแล้ว
แล้วเราจะมากระโดดดีใจกันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนได้ทำการเปลี่ยนแปลงบริษัทเรียบร้อยแล้วให้กลายเป็นสีเหลือง
จะว่าอย่างนั้นก็ใช่แล้วสระว่ายน้ำไปไหนอ่ะ
สระว่ายน้ำยุบไปก่อน
ขายไปแล้วแล้วก็เอามาซื้อรถแทนตอนนี้
<laughs> ใช่นำมาซื้อรถแทนเพราะว่าพี่ฝนคิดว่าถ้าเราเปิดสระว่ายน้ำตอนนี้น่าจะไม่มีใครมาเล่นนะก็เลยจะเป็นการเปิดบริษัทใหม่แทน
พี่ฝนจะเปิดบริษัทอะไรเนี่ย
เปิดบริษัทขับรถแท็กซี่
แล้วขับแบบนี้น่ากลัวใจเย็น
เดี๋ยวก่อนอันดับแรกเนี่ยนะเราจะต้องทำการนำรถคันสีชมพูนี้ไปเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีเหลืองก่อน
เรื่องนั้นเข้าใจอยู่นะเรื่องเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอะพี่ฝน
ทำไมอ่ะมีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
ที่ไม่เข้าใจคือพี่ฝนช่วยขับดีๆหน่อย
<laughs> ยังขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เขาเรียกว่าอะไรนะพนักงานฝึกหัด
พนักงานฝึกหัดอะไรเอาเป็นว่าพี่ฝนไม่ต้องขับเดี๋ยวพี่ขับเอง
นี่ไงพี่ฝนสามารถขับได้แล้ว
แล้วลูกค้าที่ไหนเขาจะเข้ามานั่งอ่ะ
สำเร็จแล้ว
ขับดีๆเดี๋ยวชนพนักงานบริษัทเรา
ไม่ชนหรอกเรียบร้อยดีเอาแล้วนะตอนนี้รถคันแรกได้เดินทางมาถึงแล้ว
อ้าวนี่ยังมีรถอีกหลายคันเหรอ
ใช่ก็พวกเราขายสระว่ายน้ำออกไปแล้วก็นำมาซื้อรถแทนไง
ใช่แล้วถ้าเราไม่ขายสระว่ายน้ำออกไปจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อรถอ่ะ
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้น รถคันต่อไป
คันนี้เนี่ยนะพี่ฝน
ใช่คันนี้พิเศษมากเลย
พิเศษยังไงอ่ะ
เปิดหลังคาได้
คือพิเศษเลยใช่ไหม
<laughs> เอาก็เปิดหลังคาได้ไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำรถมาจอด
แล้วเราจะเปิดหลังคาทำไมมันจะไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนหรอกนะรับรองได้เลยลูกค้าจะต้องชอบ
โอ้โอ้ระวังหน่อยครับหัวหน้าครับ
เอาเป็นไงบ้างนายวิ่งแบบนี้ไม่ดีนะอันตราย
อากาศมันร้อนครับผมเลยเป็นลม
เดี๋ยวก่อนแล้วนั่นนายทำอะไรน่ะ
เดี๋ยวผมซ่อมรถให้นะครับ
ซ่อมรถอย่างนั้นเหรอ
นี่ครับผมเคยเรียนซ่อมมาครับจะต้องทำแบบนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนดูท่าทางรถเราน่าจะพังมากกว่าเดิมนายไม่ต้องซ่อมแล้ว
ใช่แล้วฉันว่านายไปเดินเหมือนเดิมดีแล้วไม่ต้องซ่อมนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รถคันเมื่อกี้นี้ฉันพาไปซ่อมใหม่
แล้วจะเอารถคันไหนมาแทน
นี่ไงรถคันต่อไป
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังเรานั่นน่ะนะ
ใช่คันสีดำแบบนั้นลูกค้าเราคงจะไม่เรียกแน่นอนแหละ
รอก่อนบอดี้การ์ดมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นก็ถอดแว่นก่อนปุ๊กปิ๊ก
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เท่
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาคันนี้ไปเปลี่ยนสี
ไปเปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองไง
อ๋อบริษัทสีเหลืองก็เลยจะเปลี่ยนรถให้เป็นสีเหลืองหมดเลยเหรอ
ถูกต้องเพราะว่าบริษัทขับรถแท็กซี่ไง
แล้วพี่ฝนวนไปไหนเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้กดผิด
อ๋อโอเคเปลี่ยนเป็นสีเหลืองละ
ใช่ตอนนี้สีเหลืองอย่างเท่เลยแล้วที่สำคัญนะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยขับรถผ่านมา
ที่ผ่านมาเมื่อกี้คือ
ที่เราขับรถผ่านมาดูท่าทางแล้วน่าจะมีลูกค้าแล้วล่ะ
ไหนมีลูกค้าแล้วเหรอ
นี่ไงลูกค้าเขาบอกว่ารถเขาเสีย
ไหนไหน
นี่ไงคุณลุงไม่รู้เขาบอกว่ารถเขาเสียอยู่
คือว่ารถเสียครับสตาร์ทไม่ติด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตามพวกเรามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปส่งค่ะ
ทำไมฉันต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ด้วย
ที่นั่งไม่พอพวกบิ๊กเดี๋ยวก่อนนะคะคุณลุงไม่รู้คือว่าจะให้พวกเราไปส่งที่ไหนงั้นเหรอคะ
นึกว่าจะไม่ถามซะแล้วนะครับ
ที่ไหนงั้นเหรอคะ
คาเฟ่แมวเหมียวครับผม
คาเฟ่แมวเหมียวรับรองได้เลยค่ะว่าจะไปถึงอย่างปลอดภัย
คือผมอะจะไปรับน้องแมวเหมียวสุดน่ารักนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะขอกลับรถก่อน
เดี๋ยวก่อนนะครับ
<laughs> แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว โอ๊ย
ผมว่าจอดรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเดินไปก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราไปได้อย่างแน่นอนรถคันนี้นี่เลยสามารถตะแคงข้างแล้วก็ไปได้
ใช่แล้วล่ะรถทุกคันในเมืองซากุระสามารถติดตั้งระบบตะแคงตัวอัตโนมัติ
ใช่ถูกต้องเลยแต่แบบว่าในชีวิตจริงห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด
ชีวิตจริงไม่น่าจะดีนะ
ใช่ไม่ดีมากๆเลยแต่ในเกมซากุระเราสามารถขับได้
ขับตรงไปเลย
ถึงแล้ว
เลี้ยวขวาพี่ฝน
นี่ถึงแล้วนี่เรามาจอดด้านหน้าคาเฟ่แมวเหมียวเลย
ใช่แล้วล่ะครับจอดตรงนี้ก็พอครับ
เป็นไงคะฝีมือการขับรถของพี่ฝนสุดยอดไปเลยไหมคะ
ใช่ครับไม่มีคำจะพูดแล้วครับผมไปก่อนนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรนะโทรมาบอกว่าให้มารับนะคะ
ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ได้เลยค่ะ
ต้องเป็นเราพูดไม่ใช่เหรอพี่ฝน
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เราเป็นพนักงานขับรถฝึกหัดไง
แล้วจะมีพนักงานขับรถเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีก็เขาเรียกว่าอะไรนะลูกน้องของพวกเราไง
แต่รถเรามีไม่พอดิ
มีพอเดี๋ยวซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่มได้ไงตังค์มีพอป่ะเนี่ย
ใช่ มีพอเดี๋ยวไปรับลูกค้าเพิ่มแล้วก็จะได้ซื้อรถเพิ่มไง
แล้วใครเป็นลูกค้าคนต่อไปเนี่ย
ก็เดี๋ยววนดู
วนดูเนี่ยนะ
ใช่วนรอบๆเมืองแล้วก็รับลูกค้าไปด้วย
รับใครวนรอบเมืองมีพี่สาวคนสวยนี่ไง
พี่สาวคนสวยเขาไม่ไป
งั้นแวะไปหน้าโรงเรียนดิ
หน้าโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วท่านผอ.อ่ะ
เดี๋ยวก่อน โอ้จริงด้วยนี่ไงเดี๋ยวถอยรถก่อน นั่นไงคุณลุงผอ.เขาถือกระเป๋าไปไหนนะพวกเรา
อ้าวมาพอดีเลยครับผม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
พอดีว่ารถเสียนะครับ
คุณลูกค้าจะไปไหนงั้นเหรอคะ
คือจะกลับไปที่บ้านนะครับบ้านต่างจังหวัดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวค่ะคุณลุงผอ.จะกลับบ้านงั้นเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วปิดเทอมแล้วนี่นา
ปิดเทอมแล้วจะกลับบ้านงั้นเหรอคะงั้นตัดสินใจถูกแล้วล่ะค่ะ
ตัดสินใจถูกเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวพวกเราไปส่งค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นรถเลยนะครับ
ได้เลยค่ะขึ้นรถได้เลยนะคะ
บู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 
บอกเกาะไว้ดีๆนะ
ฉันเป็นคนเกาะ
พวกพี่ <laughs> เอานายขึ้นไปทำอะไรบนหลังคา
ถ้าให้เจ้าโบ้ขึ้นมาเกาะหลังคาบุบกันพอดี
งั้นนายเกาะไว้นะ
ครับระวังด้วยนะครับน่ากลัวน่ากลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยนะคะแข็งแกร่งมากเลยสามารถตะแคงข้างได้ด้วย
เปลี่ยนใจแล้วครับ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะเราไปส่งได้ถึงที่อย่างแน่นอน
คือว่า ส่งแค่ที่บ้านผอ.ก็ได้ครับไม่ต้องไปต่างจังหวัดแล้วครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ที่บ้านผอ.ที่ไหนงั้นเหรอคะ
เลี้ยวซ้ายขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยครับ
ฮะบนภูเขาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ
มาพักที่ต่างจังหวัดหรือว่ามาพักที่บนภูเขาคะ
คือว่ามาที่บนภูเขาครับส่วนบ้านที่ต่างจังหวัดตอนแรกว่าจะกลับแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วก็ได้ครับ
<laughs> ทำไมล่ะคะนี่พวกเราขับรถเก่งมากเลย
เกรงใจครับผม
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะคาดเข็มขัดไว้ให้ดีเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปส่งเอง
พี่ฝน
<laughs> ว่าไงเหรอ
พี่เอกว่าเราควรเอารถไปซ่อมได้แล้ว
อ๋อไม่ต้องซ่อมคันนี้เดี๋ยวกดปุ่มปุ๊บเขาซ่อมเองอัตโนมัติ
เรื่องนั้นเข้าใจอยู่แต่ว่า คือ
นี่ไงมาถึงแล้ว
เบาๆหน่อยฉันอยู่บนหลังคา
ดีนะเราอยู่ในเกมชีวิตจริงห้ามทำไปนั่นขาด
มันก็แหงอยู่แล้ว
เอาละนะถึงแล้วพวกเรา
เอาละครับจอดตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผอ.จะขอรีบลงไปก่อน
ถึงแล้วโอ้โหบรรยากาศดีจังเลย
มาแล้วมาแล้วโอเคครับนี่ค่าโดยสารนะครับ
อะอะไรนะคะ
ค่าโดยสารไงครับ
อ๋อค่าโดยสารลืมไปซะสนิทเลยค่ะ
ดีใจด้วยนะพี่ฝนประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจขับรถแล้ว
ใช่ขับรถแท็กซี่แล้วก็มีเงินเหลือพอที่จะไปซื้อรถคันใหม่แล้วล่ะ
ว่าแต่ว่าก่อนจะไปซื้อรถนี่นะ
ทำไมอ่ะปุ๊กปิ๊ก
อย่าลืมแวะซื้อปลาทูให้ฉันด้วย
อ๋อได้เลยเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปเลี้ยงข้าวทุกคนแหละ
บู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 